หวยเด็ดหวยไทยรัฐออนไลน์เปิดสิบอันดับเลขเด็ดขายดีงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คนขายหวยบอกเลขดังไม่เหลือแล้ว ครับวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพรุ่งนี้แล้วก็จะเป็นวันที่หวยรัฐบาลนั้นออกวันนี้จะพาไปส่องสิบอันดับเลขเด็ดขายดีก่อนวันหวยออกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะที่แม่ค้าหวยบอกเลขสวยเลขดังนั้นโดนนักเสี่ยงโชคเหมาเกลี้ยงแผงแล้ว เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้ลงพื้นที่นะครับสำรวจแผงขายลอตเตอรี่เกือบทั่วทั้งกทมรวมถึงแผงพ่อค้าแม่ค้าจรที่เดินขายพบว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลสิบอันดับเลขท้ายสองตัวที่ขายดีมีดังนี้ครับ เลขสองแปด เลขสี่เก้า เลขแปดเก้า เลขแปดแปด เลขห้าเก้าเลขหกสี่ เลขหกเก้า เลขเจ็ดเก้า เลขห้าแปดและก็เลขหกห้าครับทีนี้นะครับผมจะพาไปส่องสถานที่นะครับให้หวยเด็ดให้หวยแม่นถูกติดต่อกันมาหลายงวดเราไปเริ่มต้นที่อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับให้มาดังนี้หนึ่งแปดสี่ เลขสองตัวจะมีเลขศูนย์ห้า แปดศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดครับในส่วนของแม่น้ำหนึ่งถึงจะไม่ได้จุดธูปงวดนี้นะครับแต่ก็มีเลขเด็ดวงในออกมาให้แล้วนะครับในส่วนของหวยแม่น้ำหนึ่งนั้นมีเลขสี่ศูนย์หก สามเจ็ดเก้าแล้วก็เลขสี่เก้าครับทีนี้เราไปต่อที่เซียนแปะลงสีนะครับให้เลขสามตัวมาเลขสี่ห้าเจ็ด สองตัวจะมีเลขสี่ห้าแล้วก็ห้าเจ็ดครับด้านของหลวงพ่อสมหวังนะครับให้มาสองตัวนะครับมีเลขแปดหกแล้วก็เลขสี่หกครับเลขดังปู่นาคนะครับให้มาสามตัวจะมีห้าเก้าห้า สองตัวเป็นห้าเก้าครับในส่วนของเลขดังนะครับคำชะโนดนั้นให้มาหกห้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่ ทีนี้เป็นหวยเด็ดหวยดังของฝั่งไทยรัฐเองนะครับที่ให้แม่นให้ถูกติดต่อกันมาหลายงวดนะครับมีเลขแปดเลขหนึ่ง เลขห้าเลขสี่แล้วก็เลขสามครับท้ายสุดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับที่เสี่ยงดวงกับหวยรัฐบาลนะครับงวดนี้นะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับได้เงินก้อนเพื่อไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับยังไงขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ